สวัสดีค่ะ พี่แอร์พี่โอ๊ค ชาแนล นะคะ วันนี้จะมาแนะนำ Appดูหนังฟรีกันนะคะ ดูหนังฟรีกันนะคะ ก็ จะมีทั้งซีรีส์วาไรตี้ภาพยนตร์ แล้วก็อนิเมะนะคะ ทั้งหมดก็มาจาก ประเทศจีนเกาหลีประเทศไทยแล้วก็ สหรัฐนะคะ ดูหนังภาพยนตร์ละครฟรีเราก็กดคำว่าฟรีตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมี ให้เราเลือกชมได้เลยนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็แนะนำนะคะ ตอนนี้หนังที่ สนุกมากก็ข้านี่แหละองค์หญิงสาม สนุกมากๆเลยค่ะ เป็นภาคไทยนะคะ แล้วก็สำหรับ วี ไอ พี นะคะ เรากดตรงนี้ วี ไอ พี ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ถ้า เราสมัครเป็นสมาชิกนะคะ เราก็จะได้ดูเนื้อหาเรื่องพิเศษก่อนใครค่ะ แต่ถ้าเราไม่สะดวกเนี่ย เราก็ดูฟรีก็ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่า ซีรีส์นะคะ นี่ ซีรีส์เนี่ยบาง อ่า ตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นคำว่า วี ไอ พี นั่นก็คือ ก็จะเป็นของ อ่า สมาชิกนะคะ เราก็ เลื่อนไปดูตรงที่ เรื่องไหนที่ไม่มี วี ไอ พี เราก็ ดูได้ฟรีค่ะ นี่ แล้วก็ วาไรตี้ นะคะ นี่ เลือกชมได้เลยนะคะ จากต่างประเทศและของไทยนะคะ วาไรตี้ แล้วก็อันนี้ก็คือภาพยนตร์นะคะ นี่ มีภาคไทยแล้วก็ ซาวด์แท็กกันเลยนะคะ แล้วก็อนิเมะค่ะ นี่ อนิเมะ วี ไอ พี เราก็ ถ้าเราขี้เกียจที่จะหาว่าอันไหน วี ไอ พี หรือว่าอันไหนฟรีเนี่ยเราเลือกตรงข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ เราก็กดคำว่าฟรี อันนี้ดูฟรีได้เลยนะคะ สำหรับการ ดาวน์โหลดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลด แอปนี้กันเลยนะคะ วิธีการ ดาวน์โหลด Appดูหนังฟรีนะคะ เราก็กดไปที่ Play Store นะคะ เสร็จแล้วก็กดที่ค้นหานะคะ พิมพ์คำว่า วี ที วี ที วี นะคะ แล้วก็กดค้นหาค่ะ เสร็จแล้วก็เจอแล้วก็กดติดตั้งนะคะ กดติดตั้งเสร็จแล้วก็ เปิดเข้าไปดูได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกตรงที่ทั้งหมดนี่นะคะ นี่เขาก็จะมีให้เราเลือกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ หนังละครวาไรตี้นะคะ สามารถดาวน์โหลด ไว้ดูตอนออฟไลน์ไม่มีอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ แอปนี้ดีมากจริงๆเลยค่ะ มีหนังสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ ดูได้ไม่เบื่อเลยค่ะ เป็นไงคะ ถูกใจคอหนังกันไหมคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่แอร์พี่โอ๊ค ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ